ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก้องซด
พชร์มูอ้าวเราสลับกันละ
น้ำเปลี่ยนใหม่
<laughs> ไปค่ะวันนี้พี่ก้องไม่มานะคะแต่
ฮะ ครับผมก็ได้พี่ประไทยมาแทน
ถูกค่ะวันนี้มันใกล้ช่วงเทศกาล่พิเศษแล้วนะคะ
ฮะ ใช อืม
ร้าน รายการเราก็ไม่พลาดที่จะนำของพิเศษพิเศษมาให้คุณพศวันนี้ร้านอะไรนะคะ
ใช่ ร้านเบเกอรี่ฮัน
ร้าน เบเกอรี่ฮัทนะคะเป็นร้านแรกเลยเนาะที่ทำขนมมงคลใช่ไหมคะ
ฮัท นะฮะ ใช่เพราะอีกไม่กี่วัน29นี้29มกราใช่ไหมฮะก็วันตรุษจีนแล้วนะครับก็อย่าลืมใครคิดหาขนมหาผลไม้หาส้มอะไรไปมอบให้ผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่ ผู้ใหญ่
ก็ติดต่อได้ที่ร้านนี้เลยวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับคุณหนูแล้วก็คุณมิ้ง
ค่ะ คุณหมิงสวัสดีค่ะนี่มีสะบัดนะคะ
นะฮะ เจ้าของร้านนะครับ เห็นไหมจุดเริ่มต้นของร้านเบเกอรี่ฮัทเนี่ยเป็นมาอย่างไง คุณแม่
จุดเริ่มต้นนะคะ ก็มาจากที่ว่า อาม่าคุณย่าทำขนมตั้งแต่เราเด็กๆเราก็เห็นมาแล้วเราก็คือเราวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นเราก็จะเห็นว่าเขาทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้
ต่อเลยต่อยอด
ไม่ค่ะเราไม่อยากตัวเลอะ
อ๋อ
เราก็ไปทำเสริมสวยมา20 ปี
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเหมือน เชื่อเรื่องฟ้าลิขิตไหมฮะเขาลิขิตแล้วว่าคุณต้องทำอาชีพนี้ ในที่สุดก็ต้องมาทำขนม
แล้วได้ดีด้วยนะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าเขาให้มาทางสายเลือด
นะ ใช่ปกติมีขนมอะไรบ้างคะ
อ๋อเราจะมีขนมที่ดังของเราก็คือเป็นส้มแมนดารินนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์
ส่วนมากเราจะเป็นพวกขนมตามเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเรามีทุกเทศกาลเลย
ขนมมงคล
แปลว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ทำแบบก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เน้นอย่างนี้
ครับใช่ครับ
และอะไรเป็นแบบจุดเปลี่ยนให้เรามาเน้นแนวขนมมงคลคะเพราะเมื่อกี้น้องหมิงบอกว่าเนี่ยร้านเราร้านแรก
ใช่ค่ะ
อืม
เนื่องจากที่ว่าเมื่อ7 ปีที่แล้ว นี่ได้บอกลูกว่าจะไม่ทำแล้วเขาจะทำกันไหม2
อ่ะ
คน
ครับ
เขาบอกว่าเขาทำ
อืม
ก็เมื่อเขาบอกว่าเขาทำเราก็เลยบอกโอเคงั้นจะทำต่อ
อืม
อืม
แล้วก็อาม่าซึ่งเสียไปนานแล้วไม่เคยมาหาไม่เคยมาเข้าฝัน
อืม
คืนนั้นแกมาหาเลยค่ะแกออกมาจากรูปคนตายแล้วแกก็ยิ้ม
ฮะ อืม
เพราะหลานแกมี10 กว่า20 คนก็ไม่มีใครสืบทอด
อืม
แล้วก็ทางลูกก็เลยบอกว่าอยากจะทำตามความประสงค์ของอาเหล่าม่า
อือหือ
ให้เป็นขนมมงคลที่ดังเนื่องจากแกก็ทำขนมมงคลเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าตามทุกเทศกาลนะเมื่อก่อนค่ะที่แล้วไหว้พระจันทร์
อืม ใช่
คุณพี่ก็มา
ค่ะ
ตอนนี้ตรุษจีนนะเพราะว่าเราต้องเวลาไปเอาของให้ผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องเป็นของมงคลนะ
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับปีนี้เขามีส้มอะไรนะเนาะ
ส้มแมนดาริน
ส้มแมน
มัน
ค่ะ
ดารินครับ
ส้มแมนดารินกับขนมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาแนะนำกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่
เอาอีก ใช่ วิมีนั่น
ที่ร้านเนี่ยมีความ เชื่อใช่ไหมอย่างที่บอกมาว่า
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
คุณแม่
อาม่ามา
มา
อาม่า
ค่ะค่ะ
ยิ้มนะฮะก็เลยทำขนมมาเรื่อยๆฮะ
อืม อืมแล้วแต่ละอย่างมีความหมายอะไรยังไง
แล้ว แตกต่างกับร้านอื่นยังไง
แตกต่างยังไง
ของเราคิดสูตรเองครับทุกตัว
ฮะ
อ่ะฮะแล้วขนมทุกตัวเนี่ยกว่าเราจะคิดสูตรออกมาแต่ละอย่างเนี่ยก็คือ
อ๋อ
อื
test แล้ว
ม
test อีกแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราทานยังไงเราก็ให้ลูกค้าทานอย่างนั้นเราไม่ชอบทานหวาน
อืม ครับ
เราไม่ชอบอะไรที่มันแสบคออะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออันนี้ส้มจริงใช่ไหมส้มแมนดารินจริงแต่นี่เป็นขนมรูปส้มป่ะหรือยังไง
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้
ส้ม
ขนม
คือ
เลย
รูปส้มเลยครับ
ทำเป็นลูกส้ม
อันนี้คือของปลอมหมดเลยค่ะ
อ๋อเป็นส้มเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นส้มค่ะ
เออเป็นส้มจริงๆเลยนะครับเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
เออ ใช่อยากเห็นนะเดี๋ยวให้ดู
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แบบข้างในให้ดูนะคะแล้วก็บอกว่าขนมมงคลของเบเกอรี่ฮัทเนี่ยเราจะมีความหลากหลายแตกต่างกันเยอะแยะไปหมดถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้ว
อืม
ถ้าว่าความแตกต่างแล้วเราต่างจากร้านอื่นยังไงอะนอกจากทำเองแล้วอะ
เขาใช้ฝีมือทำด้วยใจ
เป็นเห็นบอกเป็น handmade เหรอ
เป็น
ใช่ครับ
ใช่
handmade ทุก
handmade ครับ
ทำด้วยใจแล้วแบบ
ชิ้น ข้อแรกคือเป็น handmade นะคะ
อืม
ข้อที่สองคือเราไม่มีวัตถุกันเสีย
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเบรกแล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจนี่โทรไปได้เลยนะครับตอนนี้สั่งไปเตรียมตัวไว้เลยเพราะ29นี่ก็ตรุษจีนแล้ว
อ๋อ
0802424868 นะครับหรือ 080424646848 นะครับหรือไลน์นี่ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับหรือสแกน
ใช่ ใช่
QR Code แล้วโทรไปสั่งได้เลย
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดกันว่ามีขนมอะไรบ้างสำหรับตรุษจีนนี้ช่วงนี้ต้องเบรกสักครู่นะครับเรามาอยู่กับ
อืม ค่ะ
เทศกาลตรุษจีน
งั้นช่วงนี้
มีส้มแมนดาริน
เน้นที่ส้มแมนดารินเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
ครับ
ว่าพิเศษยังไง
เมื่อกี้ลุงบอกว่าถ้าจะสั่งได้เขามีเดลิเวอรี่นะครับเป็น
Shopee Lazada
Shopee Lazada Robinhood แล้วก็
ค่ะ
Grab
Grab LINE MAN
LINE MAN ShopeeFood นะครับค้นหาได้เลยในเบเกอรี่ฮัทสุริวงศ์นะครับจะขึ้นมาเลยแล้วเราก็โทรสั่งหรือว่าสแกน
ค่ะ สุรวงศ์
QR code นะฮะ IG Facebook TikTok ก็เหมือนกันเบเกอรี่ฮัท
เนี่ย
นะครับ002007 นะครับ
ขึ้นหน้าจอแล้วถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้มา
ใช่
ขนมส้มแมนดารินดีกว่าค่ะมีความพิเศษยังไง
ไม่อันนี้ส้มแมนดาริน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาเป็น
เป็นขนมนะ
ใช่ค่ะ
ส้ม
ค่ะ
จ้ะ มา
เป็นขนมหรือมันเป็นส้มจริงขนมเหรอ
เป็นขนมค่ะ
ค่ะ
มันคือเราอยากจะทำออกมาให้มันคล้ายๆส้มจริงๆอะครับ
อ๋อ
ทานแล้วเหมือนทานส้มค่ะ
ตกลงอันนี้ส้มหรือขนมนะ
ขนมค่ะ
ขนมส้มแมนดารินค่ะมีทั้งเป็นทั้งส้มทั้งขนมค่ะ
อ๋อ
อ่าอุ๊ยมีไข่เค็มด้วย
นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ฮัลโหล
เออ
ครับเดี๋ยวนะดูอ๋อขนมส้มแมนดารินก็นึกว่าส้มจริง
อย่างนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะ
ข้างในจะเป็นไส้แอปริคอตไข่เค็มค่ะ
อืม
แล้วมันจะทานแล้วเปรี้ยวๆหวาน
ลองชิมเส้นผัดไทย
ได้เดี๋ยวตัดก่อน
อันนี้ คิดค้นสูตรเอง
ใช่ครับ
ๆใช่ค่ะ
นะครับก็ใครสนใจก็นี่เป็นแบบนี้ก็มีนะท่านผู้ชมนี่ซื้อไปให้ผู้ใหญ่ มานี่ปึ้งเอาไปให้ผู้ใหญ่เป็นเงินเป็นเงินเป็นทองเฮงเฮงรวยรวยปังปังตรุษจีน
เดี๋ยวชิมนะ
แพ็กเกจของเรากับพวกขนมนะครับก็เหมือนจะเน้นอวยพรให้กับผู้รับนะครับก็
แพ็กเกจ ใช่
อืม
มีความหมายทุกตัวครับ
หอม
ภาษาจีนนี่ว่าอะไรนะเนี่ย
ค่ะ แล้วมันไม่หวานมาก
ไต้กิ๊กครับ
ฮะ
พวกก็คือขนมส้มของเราอ่ะความหมายคือไต้กิ๊ก
ไม่อันนี้
เงินไง
อ่าใช่ครับเป็นเงินครับ
อันนี้ก็มีนะ
เงินยักษ์
ใช่ครับ
แบบกล่องสวยๆแล้วก็เป็นถุง เป็นถุงเงินถุงทอง
มงคลพี่พศอร่อยอ่ะ
อันนั้นก็มีนั่นนะผัดไทยเขาเรียกอะไรนะเป็น
เป็นไม้ครับอันนั้นก็คือมีตัวอักษรคำว่าหกครับ
ไม้ เลือกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เลือกได้ค่ะ
เลือกได้เราโทรไปที่ร้านแล้วเราก็สั่งว่าเอาใส่กล่องเงินนะเอาใส่กล่องกระดาษหรือกล่องไม้หรือใส่ถุงเงินถุงทอง
เลือกได้หมดเลย
ค่ะแพ็กเกจเรามีประมาณ40 ชนิดค่ะ
ได้หมด ใช่ก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
40กว่าแบบครับก็คือของเราอ่ะมีแพ็กเกจเยอะเพราะว่ามีพวกโรงแรมแล้วก็บริษัทต่างๆเขาสั่งไปแจกลูกค้าครับ
นั่นตรงผัดไทยก็มีเปิดหน้าต่างออกมาเจอขนม
ดีคุณพี่ มันเป็นกลิ่นส้มนะ
ค่ะ
ส้มเลยอ่ะ
แล้วมันจะไม่เคมี
ครับ
อืม
ร้านอยู่แถวซอยพัฒนานะถนนสุริวงศ์นะครับเมื่อเข้าซอยมาแล้วก็ร้านจะอยู่ห้องที่2แถวซอยพัฒนานี้จะอยู่แถวสีลมปะ
สุริวงศ์ อือหือ
ติดโรงแรมมาริออทใช่ค่ะติดมาริออท
สุริวงศ์สีลม ติดมาริออตนะฮะ
สุรวงศ์
อยู่ขวามือ
อ้าวแล้ว
ซอยจะติดอยู่กับแบงคอกมาริออตสุริวงศ์นะฮะ
หาไม่ยากเนาะ
ใช่ค่ะ
โทรอะไรนะโทรถ้าเกิดคนสนใจ
อืมศูนย์อืมเชิญ080
08 อ่ะ 080อ้าว
<laughs>
0804244868แล้วก็ 0804246848 นะครับ
ใช่ไลน์ก็ได้นะคะมี at ข้างหน้านะ
เลขสวยนะ8กับ6เนี่ย
มี at ข้างหน้านะคะ Bakery Hut 2007 นะคะแต่ถ้าเกิดค้นหาเนาะอย่าลืมว่า
ครับ
Bakery Hut และต่อท้ายว่าสุริวงศ์นะไม่งั้นเดี๋ยวไปเป็นร้านอื่นตัวเองเราเห็นอาลัวด้วยอ่ะอาลัวยังไงเนี่ย
ครับ ครับ อาลัวความพิเศษของเรานะครับก็คือเอาไปอบควันเทียนดอกไม้นะครับ
อือหือ
ว่ามันกลิ่นมันจะหอมหวานนะ
ขนมอารัวนี่
นี่
ครับนี่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมหั่นให้ครับ
อาลัวของเราจะไม่ได้กลิ่นโบราณค่ะ
อุ้ย
นี่ครับอาลัวของเรา
นะขอชิมหน่อย
อาลัวเป็นข้างในเป็นยังไงคะเป็นไส้
ก็จะเป็นเหมือนอาลัวค่ะ
อารัวทั่วไปแต่
จ้ะ
รสชาติไม่เหมือน
มันจะข้างในมันจะมี texture มากค่ะมัน
อุ้ยสวยนะเนี่ย
ข้างนอกมันจะกรอบและข้างในมันจะนุ่มครับ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันจะไม่หวานมาก
แล้วหอมด้วย นะแล้วนี่ล่ะ
หอมกลิ่นดอกไม้
อันนี้
ขนมอะไร
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คืออาลัวเหมือนกันแต่ว่าเรา
เป็น
อ๋อเป็นรูป
เปลี่ยนรูปลักษณ์
ทองคำ
เงิน
ใช่
ใช่ค่ะเป็นรูปสิริมงคลทั้งหลายแหละ
แล้วสีทองของเราเนี่ยก็จะ
เป็นฟู้ดเกต
เป็น food grade ครับ
ไม่มีกันบูด
อร่อยนะผัด
อร่อย
ใช่ครับ
หอมด้วยนะ
ละเมียดเนาะ
หอมใช่
อืม
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนั้นจะเป็นสิ่วท้อมงคลครับ
เห็นไหมเป็นขนม
เป็นไส้คัสตาร์ดครับก็ของเราจะทำจากพวกฝักวานิลานมครีมชีสอะไรพวกนี้ครับ
ลองหั่นให้ท่านผู้ชมดู
หั่นหน่อย
นี่เห็นบอกว่าอาลัวนี่ใช้เวลาทำ2 วันเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราอบเนี่ยสมัยก่อนเราจะอบเราจะไปตั้งแดดให้แห้งสมัยนี้มันทำไม่ได้มันก็ต้องมีเตาอบลมร้อนซึ่งต้องตั้งอุณหภูมิต่ำมาก
ค่ะ ก็ปลอดภัยดี
ลองยกให้
ใช่
ไม่ต้องกลัวฝุ่น
ท่านผู้ชมดูมา
ใช่ 2 วันค่ะอบ2 วัน
นี่
อบ2 วันแต่กรอบอร่อยนะคะเนี่
นี่ครับ
ค่ะ
ย
เขาเรียกอะไรนะ
ซิวท้อไหม
ขนมอะไรนะ
ซิ่วทอ
ขนมสิวท้อมงคลครับ
ข้างในเป็นไส้อะไรอะครับ
ปกติ เป็นคัสตาร์ดครับ
ลองดูค่ะเพราะเราใช้ฝักวานิลาด้วยค่ะ
ใครสนใจก็ไปเลยนี่ร้าน
หอมเนาะ
เบเกอรี่ฮัท
ใช้ฝักวานิลาค่ะ
2007
ใช่ค่ะทวนเบอร์อีกครั้งนะคะ 080 นะคะ 424 4868 เนาะอีกเบอร์หนึ่งนะคะ
อืม
080 นะคะ 424 6848 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นโซเชียลก็ at มี at ข้างหน้าเนาะเขียนว่า Bakery Hut 2007 นะคะพี่โพส
เดลิเวอรี่ก็ส่งนะมี Shopee Lazada Robinhood Grab LINE MAN Shopee Food นะครับค้นหาก็อย่างที่ผัดไทยบอกไป
Lazada อืม ถูกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าญาติผู้ใหญ่กินแล้วเอ๊ะมีน้ำตาลเยอะเกินไปไหมมีวัตถุกันเสียไหม คุณแม่บอกยืนยันเลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ไม่มี ขนมทำใหม่ตลอด
ทำใหม่ตลอด
นะครับแล้ว 29นี้โทรสั่งกันเยอะๆแต่ตอนนี้เราต้อง
ใช่ครับ
ใช่
เบรกเดี๋ยวเราไม่มีมาคุยกันอีกนะว่ามีอะไรน่าสนใจอีก
ค่ะ ค่ะแต่ท่านใดสนใจอยากเป็นชื่อบริษัทตัวเองก็สามารถทำให้ได้เนาะ
นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู
พี่พศเวลาเคี้ยวอ่ะมันเหมือนโดนอะไรกรุบกรุบแบบอร่อยแล้วหอมมากคืออะไรคะ
แอปริคอตค่ะ
อ๋อมีผสมแอปริคอตไปด้วย
แอปริคอตนำเข้าค่ะ
เห็นบอกว่าวัตถุดิบนี่คือของนำเข้าหมดเลยเหรอมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแอปริคอตนำเข้าจากยุโรปครับแล้วก็
จ้ะ
ไข่เค็มนะครับ import จากชายาครับ
อือหือ
อ่าฮะแล้วก็มีเป็นส้มจากแมนดารินครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีเป็นพวก สิวท้อเนี่ยเราก็จะใช้เป็นฝักวานิลาจากมาดากัสการ์ครับ
โอ้โห
อ่าประมาณนี้
เขาบอกว่านอกจากตอนนี้มีขนมส้มแมนดารินแล้วนะครับเพราะว่าแล้วก็ มี
อาลัวเนาะ
ดาอารัวแล้วก็ช่วงนี้ที่ร้านมีขนมมงคลอะไรอีกไหมฮะ
อืม
ของเราตอนนี้จะมีขนมมงคล3อย่างครับเป็นสิว
ครับผม
อืม
ท้อเป็นอาลัวแล้วก็เป็นส้มแมนดารินครับตอนนี้ครับ
นู่น อืม
นะครับ
ที่เห็นเป็นตัวเงินทองเป็นทองแบบนั้นก็คือ
ทางร้าน อารัว
เป็นอาลัวครับ
อาลัวเนาะ
อารัวอีกรูปแบบ
ใช่ครับ
อืม
หนึ่งเป็นอวยพรกันไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าลูกค้าถ้าอยากจะสั่งเป็น
ก็
ODM ก็ได้เช่นบริษัทคุณโพสต์อย่างเงี้ยสั่งให้ทำให้โดยเฉพาะก็ได้ด้วยเห
ครับ
ได้ค่ะ
รอคะ
ยินดีครับยินดีครับ
นะ
แต่แต้มชื่อป่ะ
<laughs> มีเป็นเหมือนอาจจะทำเป็นป้ายแท็กทำเป็นสติกเกอร์หรือว่าสายคาดอะไรอย่าง
ติดให้เพราะ
อืม
เงี้ยครับ
แพ็กเกจเขามีให้เลือกเยอะไงแพ็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เกจขนมมีเนี่ยโอ้โหเนี่ยแค่วางอยู่นี่ก็แบบว่าแปลกไม่เหมือนที่อื่นแล้วนะฮะ
ครับค่ะ
อืม
อย่างลูกค้าเนี่ยครับเขาก็ชอบเอาพวกเซตอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาห้อยป้ายแท็กเป็นองค์กร
ครับ ใช่
อ๋อ
ต่างๆโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ถ้าต้องการสั่งขนมในจำนวนมากๆเนี่ยทางร้านเขาก็มีบริการ
อืม ค่ะ
คือสั่งแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เลย
ใช่ครับ
มีอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างคะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เรียกเป็น Grab ให้อะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าจะเหมือนแพ็คเป็นกล่องลัง
สมมุติว่าเราโทรไปที่ร้านแล้วเราบอกว่าจะส่งไปบริษัทง่วงงง
แล้วก็ส่งไปอะครับ
อ่าฮะ
20 หลอก20 กล่อง
20กล่องทำให้หมดเนาะ
เขาก็จัดให้เลยแล้วก็จัดการส่งไปเลยเราไม่ต้องมาส่งเอง
ได้ครับ
อืม
บางครั้งลูกค้าเขาอยากจะฝากส่งให้ลูกค้าเขาอีกทีหนึ่งเราก็เรียก
ไม่ต้อง ใช่
Grab ให้แล้วก็ชำระ เงินค่าส่งให้ไปก่อนเงี้ยครับเขาจะได้
ใช่ ติดการ์ด
สะดวกครับ
นะแล้วก็คำอวยพรส่งไปให้เลย
ส่งไปเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่ารักนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือใส่ขนมไว้ข้างในใช่ไหม
นะครับ อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตัวนี้เป็นกล่องไม้ฮกครับความหมายมันจะดีมากก็คือเหมือนเฮงๆร่ำรวยครับ
อ๋อนี่คือฮกลกซิ่ว
ใช่ค่ะฮกค่ะตัว
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ฮกใช่
อืม
แล้วก็มีถุงต่างๆอ่ะถุงน้อยนี่อะไรคะ
เป็นขนาด1ชิ้นครับ
อ่า
หนึ่งชิ้นนะแบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ให้ลูกให้แบบแฮนด์นะแบบมือต่อมือ
ใช่ครับให้เพื่อน
ครับ
น่ารักน่า
ให้ลูกค้า
กันอย่างงี้
รักเนี่ย
เล็กๆน้อยๆ
เนาะ
และในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะช่วงเทศกาลนี้เทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับทางร้านมีอะไรพิเศษให้กับท่านผู้ชม
ครับ
โปรโม
ไหมครับ
มีโปรโมชั่นก็คือถ้าเกิดลูกค้า
ชั่น
add ไลน์มาแล้วแจ้งว่ามาจากก้องซดพชร์มูนะครับก็ได้โปรโมชั่นพิเศษครับก็คือสอบถามทางแอดมินได้เลยครับ
ครับผม นั้นเราบอกเบอร์โทรอีกทีสิเบอร์
อืม
0804246848 ครับหรือว่า 0804246848 ครับ
เดลิเวอรี่อ่ะ
ครับเป็นตัวเบเกอรี่ฮัทสุรวงศ์นะครับจากโรบินฮูดแกร็บไลแมนครับ
อืม อืมนะฉันอยากกินขนมส้มอ่ะขนมส้มเนี่ยฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อืม อ่ะให้พี่พศเลยค่ะ
โทษนะครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
อร่อยนะพี่พศหอมแบบหอม
มีไข่เค็มด้วยนะท่านผู้ชมดูเสร็จเนื้อแน่นไอ้ข้าวไส้แน่นๆ
อืม
แบบเปลือกบางแล้วก็ไข่เค็มลูกเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
อืมแล้วนำเข้าเนาะแอปริคอตนำเข้า
นะครับ ใช่ของนำเข้าหมดเลยแล้วก็ ส้มนี่ก็จะแมนดาริน
ใช่ครับ
ค่ะ
ไข่เค็มชายา
ขนมของเราก็คือถ้าเกิดเอามาทานคู่กับชาร้อนๆแบบไม่มีน้ำตาลเนี่ยยิ่งอร่อยครับ
เห็นบอกว่าชาก็ของเราเอง
มีความสุขมาก
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะที่ร้านก็ขายค่ะ
อืม
ขายเนี่ยจะ
ชาก็คือขายส่งตามพวกโรงแรมพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับพวกนี้
อืม
อืม
ครับ
ก็เทศกาลที่มาถึงนี้ ทุกสิ่งอย่างสามารถที่จะให้เรารับจบที่เราได้หมด
ใช่
ได้ครับ
แค่ฮัลโหลโทรมาสั่งจำนวนกี่ชิ้น
ค่ะ ค่ะ
อะไรใดๆแล้วก็จะมีบริการให้หมดอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งค่ะขนม
ใช่ค่ะ
อันนี้มีรสชาติของส้มด้วยนะ
มงคลมีอะไรบ้าง มีค่ะต้นแมนดารินด้วยนะพี่
ใช่หอมอร่อย
อ่ะทวนอีกรอบหนึ่งค่ะเรามีอะไรบ้างนะคะ
เป็นขนมมงคลส้มมันดารินครับ
ส้มแมนดารินค่ะ
เป็นอาลัวกลิ่นดอกไม้ครับแล้วก็เป็นตัวสิวท้อมงคลไส้คัสตาร์ดครับ
อาลัวค่ะ สามอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญทำสดใหม่ตลอด
ใช่
นะฮะทำด้วยใจรัก
ทำสดใหม่ไม่มีสารกันบูดพี่พศมีช่องทางการติดต่อเนาะ
คุณอาม่าครับป่านนี้ยืนยิ้มอยู่บนสวรรค์และเห็นลูก
ดูทุกวัน
ใช่เห็นลูกแบบว่าทำเขาเรียกอะไรสืบทอด
สืบต่อ
สืบทอดค่ะ
อาม่าบอกห่อห่อห่อ
เอายังไงมีอะไรฝากบอกถึงลูกค้าหน่อยไหมว่าสั่งยังไงอะไรยังไงช่วงนี้
เชิญค่ะ
ก็ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับก็อยากจะสั่งขนมมงคลเอาไปให้ลูกค้าที่รักหรือว่าเป็นคนในครอบครัวนะครับก็สามารถสั่งได้ที่เบอร์
อืม
0804246848 นะครับหรือว่า 0804244868 ครับ
อืมนะคะ
บอกอีกทีว่าของเราแตกต่างกว่าที่อื่นยังไง
ของเราก็คือทำสดใหม่ไม่มีสารกันบูดแล้วก็หวานน้อยครับ
อืมวัตถุดิบนำเข้าด้วย
ที่สำคัญเรา
ครับ
นะคะ
เน้นความสะอาด
เน้นความ
ใช่ครับ
ความสะอาดความหอมความละเมียดละไมร้านนี้เขา
สะอาด ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราทำด้วยใจรักค่ะ
ถนัด ใช่นะถ้า
ดู จากคุณแม่แล้วกันคุณแม่บงการอยู่แล้วคุณแม่ต้องบัญชาการนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สบายใจได้เพราะว่าหมอม้าเป็นคนดูแล
ชีเนลค่ะ
คุณภาพการผลิตเองนะคะ
ใช่แล้วใครที่อยากอยู่แถวแถวสีลมสุริวงศ์นะไปได้เลยนะครับเพราะอยู่ตรงซอยพัฒนา
ค่ะ
แถวถนนสุริวงศ์เมื่อเข้าไปซอยนะประมาณ200 เมตรหรือว่าร้านจะอยู่ห้องที่2ไม่ถึง200 เมตรจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ห้องที่2นะเข้าขวามือนะครับแล้วก็ง่ายๆเลยลงมองหาโรงแรมแบงคอกมาริออตนะครับเดอะสุริวงศ์แล้วก็จะเข้าไปก็จะเจอเลย
คือตอนนี้เข้ามาในซอยเห็นมังกรแขวนอยู่หน้าบ้านคือใช่ค่ะ
นะคะ ชัดเจนเลย
ใช่เลย
ครับ
นะคะ
เพราะว่าเขาเตรียมตัวต้อนรับตรุษจีนที่จะถึงนี้ยังไง
ค่ะ
ครับ
ก็หาขนมมงคลก็อย่าลืมร้านเบเกอรี่ฮัทนะฮะเพราะว่าเขามงคลจริงๆนะฮะทุกมงคลมอบเลยมอบ
พี่พศ นี่
จะบอกว่าขนมร้านนี้อร่อยจนต้องกราบนะครับ
ครับขอบคุณ
ยังไงก็มอ
<laughs> เฮงเฮง
ครับ
บป้ายแล้วก็ขอบคุณที่
ปังปังๆนะคะ
เอาสิ่งมงคลมงคลมามอบให้กับแฟนๆรายการของเรานะฮะเพราะว่าถ้าเราให้สิ่งมงคลกับคนอื่นเดี๋ยวสิ่งมงคลก็กลับมาหาเรานะครับ
นะ ก็เข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝากไว้เนาะเบเกอรี่ฮัทนะบอก
อ่ะ บอกเบอร์อีกทีนะ
ค่ะ
เบอร์อีกทีเนาะนะคะ080ค่ะ424นะคะ4868เนาะอีกเบอร์ค่ะ082 424 6848ถ้าไลน์ก็มี at ข้างหน้าเนาะเบเกอรี่ฮัท2007นะคะแต่ถ้าเป็น Delivery ต่างๆนะคะก็เป็นเบเกอรี่ฮัทสุริวงศ์นะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมขนมมงคลจากร้านเบเกอรี่ฮัทเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้เรา4คนลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ